ลูกโดดมานิดนึงนะคะเฮาบ่แกงหลายนะคะพี่น้องคะแกงอยู่สองถ้วยประมาณใดค่ะเป็นจังใดค่ะพี่น้อง ผลงานค่ะมื้อนี้ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะสิมาแกงเปอะแซ่บๆกินค่ะพี่น้องคะ ผลงานนะคะเดี๋ยวสาวอุดรสิแกงให้เบิ่งนะคะมาเบิ่งวิธีการแกงเห็ด ของสาวอุดรแกงเปอะ สาวอุดรนะคะว่าสาวอุดรจะแกงจะทำยังไงค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะเบิ่งดอกค่ะพี่น้องค่ะ สาวอุดรบ่เอาดอกใหญ่สาวอุดรเอาแต่ดอกน้อยๆค่ะ <laughs> เอาพอได้แกงแค่นี้ค่ะ นี่สาวอุดรเพิ่งไปเก็บมาตอนนั้น สาวอุดรสิแวะมาทำงานค่ะหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ สาวอุดรอันถ้าดอกบ่ใหญ่สาวอุดรสิปาดครึ่งเอาเลยนะคะโอ้ยนี่แข็งๆนี่ค่ะถ้าดอกประมาณนี้สาวอุดรก็สิผ่าซี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเบิ้งขาค่ะโอ้ยขา สาวอุดรจะเอาไปลวกก่อนนะคะพี่น้อง ถ้าแบบนี้เราก็ตัดขาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มาเบิ่งว่า แกงหน่อไม้สาวอุดรเออแกงหน่อไม้ว่าซั่นบานนี่แกงเห็ดสาวอุดรสิเป็นจังไดนะคะพี่น้องคะพี่สิแกงคือกันบ่ค่ะแต่ละภาคแต่ละบ้านนะคะพี่น้องคะสาวอุดรสิแกงในสไตล์แบบอ่าที่สาวอุดรเคยกินแม่สาวอุดรเคยแกงสู่กินนะคะพี่น้อง สิใส่น้ำยานางนะคะมื้อนี้ไปอั่นร้านไทยมาว่าสิไปหาน้ำยานางมา แกงเห็ดโดยเฉพาะพี่น้องบ่มีอั่น ยานางสดค่ะ ก็เลยสิใส่เป็นนั่นยานางกระป๋องแทนค่ะพี่น้องกระแสบคือกันนั่นนี่ สาวอุดร ส่งสิ ผ่ายากอยู่ค่ะถ้าดอกมันใหญ่นี่ค่ะ ถ้าดอกใหญ่เราก็จะ ผ่าได้หลายแน่นะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดอกแบบนี้เราก็จะแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง อุ้ยขาค่ะสีกก็ได้ค่ะพี่น้อง บางคนมันกับสิบ่มักเฮ็ดอันชิ้นยาวนะคะสิมักเอาดอกเป็นดอกขาเป็นขาแบบนี้ค่ะแล้วแต่ผู้มักค่ะแต่ว่าสาวอุดรนั่น มักยาวๆบางครั้งก็อยากให้เพิ่นดอกเพิ่นติดขานำแบบนี้นะคะพี่น้องคะนี่ค่ะ เฮาสิต้มเฮาสิลวกไว้หมดเลยนะคะเฮาลวกไว้แบบนี้แล้วแล้วสมมุติว่าเฮาบ่กินนะคะพี่น้องเฮากินบ่หมดอันเฮาบ่อยากแกงหมดนี่เฮาก็สิเอาฟิตไว้ครึ่งนึงค่ะพี่น้องคะ อืมค่ะ โอ้ยดอกนี้พี่น้องนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะคะพี่น้อง พี่น้อง เอาลงเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วสาวอุดรสิ ใส่เกียร์ลงไปนิดนึงนะคะพี่น้อง เพื่อให้ดอกมันแข็งจักหน่อยค่ะ
เพราะว่าสาวอุดรสิบ่ได้ยันไปแกงหมดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สาวอุดรนั่นถ้าบางคนเพิ่นก็บ่ลวกค่ะเพิ่นแกงแบบด่วนๆเพิ่นก็แกงได้เลยแบบนี้ค่ะแต่ว่าสาวอุดรน่ะสิลวกก่อนค่ะอย่าสาวอุดรย่านมันบ่สุกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แขกบ่มีก็สิมาแกงเห็ดกินกันนะคะแขกเริ่มออกมาได้เวลาพักเที่ยงกินข้าวค่ะกองทัพเดินด้วยท้องนะพี่น้อง กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ ถ้าแบบนี้ต้มลวกแบบนี้แล้วนี่ถ้าสินอกน้ำเย็นนะคะพี่น้องค่ะนอกน้ำเย็นเพราะว่าเราบ่ได้แกงหมดนะคะ สาวอุดรสิเตรียมน้ำไว้มานอกนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะสาวอุดรเตรียมน้ำไว้แล้ว อีกแป๊บนึงค่ะยังไม่ได้ได้ยังไม่ได้นะคะเพราะว่าหม้อยังยังไม่ได้เดือดปานใดค่ะ
เห็นไหมคะ ปล่อยเดือดแบบนี้เลยค่ะฟดแบบนี้เดือดแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะดอกเพิ่นสิเปลี่ยนจากสีชมพูอ่อมอ่อยนะคะเพิ่นสิมาเป็นสีขาวสวยแบบนี้ได้แล้วนะคะแบบนี้โอเคแล้วค่ะเฮากับปิดไฟเอาไปนอกน้ำเย็นเลยนะคะพี่น้องนี่นอกน้ำเย็นแล้วเฮาจังเอามาแกงค่ะ นี่ค่ะสาวดอนสิตักแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวสาวอุดรสิมาตำข้าวเบียนะคะข้าวเบียนี่ก็หมายถึงข้าวเหนียวที่เอาไปแช่น้ำนะคะพี่น้องคะนี่ค่ะ สาวอุดรสิตำกับอัน พริกค่ะพี่น้องคะ สาวอุดรสิว่าตำมัน สิว่าตำตะไคร้ใส่เข้าไปในนี้นะคะพี่น้องจะตำแค่พริกค่ะพี่น้องคะ ใส่แค่พริกให้อัน ตำผสมร่วมกับอันนี้นะคะ บางคนเพิ่นก็สิตำตะไคร้เข้าไปในนี้นะคะพี่น้องแต่ว่า สาวอุดรนะบ่ตำค่ะ จะเอาตะไคร้มาใส่เป็นหัวค่ะนี่ค่ะพริก ใส่พริกลงไปนะคะพี่น้องคะพริกแห้งค่ะ พริกแห้งเราจะใส่เป็นพริกสดก็ได้นะคะ เดี๋ยวสาวอุดรขอตัวตำนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาแกงเห็ดกันเลยนะคะพี่น้อง สาวอุดรก็ได้เตรียมน้ำยานางไว้แล้วนะคะพี่น้องคะ เขาก็หนึ่งเข่าแล้วค่ะพี่น้อง โอ้น้ำยานางคือ จนว่า ใส มาเป็นตาไม่โพ่งไม่เป่าแล้วค่ะ เฮากัดเดี๋ยวสาให้อัน สาวอุดรมาหูจักว่าทางบ้านพี่น้องสิแกงคือจังสาวอุดรบอนะคะอันนี้คือ คือสาวอุดรว่าไว้แล้วค่ะ แม่ผ้าเห็ดมาจังสี่ค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิให้เบิ้งผักนางข้างเคียงเฮานะคะพี่น้องคะมื้อนี้สาวอุดรสิใส่ไปสิมี อ่าชะอม นี่คือลูกโดดนะคะพี่น้องคะ อันนี้คือ นางเอกของงานค่ะ ใบแมงลักหรือผักอีตูนั่นเองนะคะอันนี้บักแข้งค่ะ มะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงมะเขือพวงนะคะ อืม แกงอันนี้ บ้านพี่น้องใส่อันนะ ตะไคร้บ่ค่ะพี่น้องคะ สาวอุดรสิใส่ตะไคร้นะคะ พริกขิงข่าตะไคร้นะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ตะไคร้ของเฮานะคะ แล้ว เรามาปรุงกัน กันจักหน่อยนะคะพี่น้อง อัน แป้งนัวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ นิดหน่อยค่ะพี่น้องคะมักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยแซ่บหน่อยตามใจชอบค่ะอันนี้ ใส่ปลาร้านะคะ เกลือค่ะพี่น้องคะ แล้วเราจะใส่เห็ดนะคะพี่น้องคะ เห็ดที่เฮาอ่าลวกเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ เฮาอัน เฮาลวกไว้แล้วนี่เฮาสิบ่ได้ต้มเพิ่นโดนนะคะพี่น้อง เพราะว่าอัน ถ้าเห็ดยังบ่ลวกคือสาวอุดรเว้าไว้นะเฮาสิได้ต้มค่อนข้างที่สิโดนนิดนึงค่ะพี่น้องคะ แล้วเฮาก็สิมาเตรียมข้าวเบียร์ที่สาวอุดรตำใส่กับพริกไว้นะคะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้ข้าวเบียร์เฮาอั่น อิหยังเกาะอันไม่เกาะกันนะคะพี่น้อง สาวอุดรสิบี้กับน้ำตัวนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นยังสิบ่เกาะกันเป็นก้อนนะคะพี่น้องคะถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้เฮาตักลงเลยนะเพิ่นสิมาเกาะกันเป็นก้อนค่ะอันนี้ แล้วแต่ ทางบ้านไผสิเฮ็ดนะคะพี่น้องคะอันนี้แต่ว่าแม่สาวอุดรพาเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเพราะเป็นก้อนค่ะอันนี้ข่าข่าตะไคร้ที่สาวอุดรเอาลงมาค่ะนี่ค่ะพี่น้องคะ เห็นไหมคะเฮาก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังอีกนิดหน่อยนะคะ เห็นบ่ค่ะพอเฮาใส่ข้าวเบียร์ลงนี่ เพิ่นสิน้ำเหนียวนะคะที่สาวอุดรใส่ลงเร็วนี่เพราะว่าเห็ดของเฮาน่ะสาวอุดรได้ลวกไว้แล้วค่ะเลยบ่จำเป็นต้องแบบว่า ต้องได้ยันแกงโดนนะคะพี่น้องคะ เห็นไหมคะ สาวอุดรนั่นนะ สิเอาอัน น้ำมาหยอดอีกนิดนึงค่ะ เฮาก็เพียงแค่ว่ารอให้อัน ข้าวเบียร์เฮาสุกนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ วิธีแกงเห็ดผึ้ง บ้านสาวอุดรนะคะพี่น้อง นี่ค่ะคนนะคะเพราะว่าข้าวเบียร์เพิ่นสิติดก้น ก้นกระทะของเฮาค่ะก้นหม้อของเฮานะคะพี่น้อง แบบว่าเห็ดนี่เพิ่นสุกแล้วนะคะพี่น้องพี่น้องอย่าสิตกใจว่าเอ๊ะสาวอุดรคือจังแกงเห็ดแป๊บเดียวอย่าอย่าตกใจนะคะเพราะว่าทางสาวอุดรได้จัดการลวกคือสาวอุดรว่าไว้แล้วนะคะเพียงแค่เรารอให้ ข้าวเบียร์ของเราสุกนะคะพี่น้องคะข้าวเบียร์นี่ภาษาไทยจะเขาเอิ่นหยังนะคะพี่น้องสาวอุดรไม่รู้นะคะข้าวเบียร์นี่หมายถึงว่าข้าวเหนียวเอามาแช่น้ำแล้วเอามาโขลกกับพริกนะคะพี่น้องคะ แต่ข้าวเจ้าไม่ได้นะคะพี่น้อง เห็น สาวอุดรคิดว่าข้าวเบียร์สาวอุดรยังบ่สุกค่ะพี่น้องเติมน้ำเข้าไปได้ค่ะ แต่บางคนถ้า ถ้าข้าวเหนียวที่บ้านหมดเราอยู่ต่างประเทศนะคะพี่น้องไม่ใช่ว่าเราจะมีทุกอย่างพร้อมในบ้านนะคะ เราก็ใส่ข้าวข้าวยังอีกบันที่ตำข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วลงมาแทนข้าวเบียร์ได้นะคะแต่สาวอุดรไม่เคยทำค่ะเห็นแต่อยู่ใน YouTube ช่องอื่นเขาใส่นะคะพี่น้องเขาว่าใส่ได้นะคะเพราะว่าข้าวคั่วเราก็ใช้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเหมือนกันค่ะมาคั่วเราก็มาตำนะคะพี่น้องค่ะเห็นไหมค่ะ น้ำเพิ่นสิเริ่มเหนียวแล้วนะคะ น้ำสิเริ่มเหนียวรู้สึกว่า ข้าวเบียร์น่ะ จะเริ่มสุกนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ สาวอุดรกสิจัดการซิมรสนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อือหือ ครั้งแรกของปีค่ะพี่น้องสาวอุดรสิหยอดปลาร้าลงอีกนิดนึงนะคะพี่น้องคะเพราะว่า แกงทางอีสานอีสานนี่สิเน้นปลาแดกนะคะปลาแดกปลาร้านะคะพี่น้องคะ แล้ว สาวอุดรสิใส่เกลือนิดนึงค่ะนี่ค่ะ เห็นนะคะ อืมถ้าพี่น้องว่ามันแข็งเกินนะคะ สาวอุดรก็จะ อีกค่ะแล้วก็เราก็จะเอาผักนางข้างเคียงมาใส่เลยนะคะพี่น้องคะ อันนี้สิเป็นบักแข้งค่ะ มะเขือพวงเราใส่ลงไปก่อนนั่น ผักอีตูนะคะพี่น้องค่ะ กับลูกโดดนี่ค่ะเราใส่ลงไปโหลดค่ะพี่น้อง สาวอุดรมีลูกโดดน้ำนะคะพี่น้องค่ะ เห็นนะคะ นี่ค่ะ ให้เพิ่นเดือดจักหน่อยหนึ่งสาวอุดรก็สิใส่คุณขาลงนะคะคือผักขานั่นเองนะคะพี่น้องค่ะ ใบชะอมผักชะอมค่ะพี่น้องค่ะบ่เป็นใบเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะบ่ต้องให้เพิ่นเละเพิ่นเฟอะคักค่ะ นี่ค่ะ ใส่ชะอมลงไปเลยนะคะพี่น้องค่ะสาวอุดรจับหูกระทะคนกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนางเอกค่ะ นางเอกของงานเลยนะคะ อันนี้ใส่เข้าไปสองซองสองห่อเลยนะคะพี่น้องค่ะ อื นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แกงเปอะนะคะ หรือแกงลาวค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นจังไดคะพี่น้อง เมนูลาวๆของเรานะคะ วันนี้เสนอเมนูลาวๆเลยค่ะ แกงเห็ดเผิง แกงเปอะ แกงเปอะเห็ดเผิงค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสาวอุดรสิตักให้เบิ่งนะคะ พี่น้องว่าหน้าตาแกงเห็ดเผิงของเราเป็นจังไดค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรตักให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ลูกโดดมานิดนึงนะคะเฮาบ่แกงหลายนะคะ พี่น้องค่ะ แกงอยู่สองถ้วยประมาณใดค่ะ เป็นจังใดค่ะพี่น้อง แกงอีสานเห็ดเผิงอีสานอีสานค่ะพี่น้องค่ะ อ่าทางบ้านใดบ่เฮ็ดคืออั่นสาวอุดรลองเอาสูตรสาวอุดรไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ รับรองค่ะแซ่บเวอร์ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ซับตะไคร้กดติดตามให้สาวอุดรนำนะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ